เป็นคู่รักแท้ที่ทุกคนต่างชื่นชมระหว่างนายพลดอลล่าพลตรีพัชรรัตตกุลและคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลรัตตกุลเราจะเห็นว่านายพลดอลล่าคอยเคียงข้างดูแลคุณหญิงแมงมุมไม่ห่างล่าสุดก็เพิ่งผ่านวันเกิดคุณหญิงแมงมุมทางด้านนายพลดอลล่าได้โพสต์ภาพเผยของขวัญวันเกิดที่ให้คุณหญิงแมงมุมโดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดดอลล่ารัตตกุลพร้อมแคปชั่นบอกว่าเจอป้ายนี้ที่ร้านขายของเก่า Faith Hope Love สามคำที่มีความหมายในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอย่างเราศรัทธา ความหวัง และความรักเลยซื้อให้แมงมุมเป็นของขวัญวันเกิด อ่านให้เขาฟังแล้วเขาเข้าใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยม faith เครื่องหมายสี่เหลี่ยม hope เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม never give up เครื่องหมายสี่เหลี่ยม never despair เครื่องหมายสี่เหลี่ยม keep buggering on เป็นคู่รักแท้ที่ทุกคนต่างชื่นชมระหว่างนายพลดอลล่าพลตรีพัชรรัตตกุลและคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคลรัตตกุลเราจะเห็นว่านายพลดอลล่าคอยเคียงข้างดูแลคุณหญิงแมงมุมไม่ห่างล่าสุดก็เพิ่งผ่านวันเกิดคุณหญิงแมงมุมทางด้านนายพลดอลล่าได้โพสต์ภาพเผยของขวัญวันเกิดที่ให้คุณหญิงแมงมุมโดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวแอดดอลล่ารัตตกุลพร้อมแคปชั่นบอกว่าเจอป้ายนี้ที่ร้านขายของเก่า Faith Hope Love สามคำที่มีความหมายในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งอย่างเราศรัทธา ความหวัง และความรักเลยซื้อให้แมงมุมเป็นของขวัญวันเกิด อ่านให้เขาฟังแล้วเขาเข้าใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยม faith เครื่องหมายสี่เหลี่ยม hope เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม never give up เครื่องหมายสี่เหลี่ยม never despair เครื่องหมายสี่เหลี่ยม keep buggering on